เนี่ยก็ขอโมทนาสาธุตอนนี้พุทธชนของเราก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆ
สวัสดีครับผมสมพร JO2 Official นะครับวันนี้เรามา ทำ
ไม่ขาดสายไม่ขาดระยะ
โรงทานนะครับ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ขอเชิญชวนเจริญศรัทธาขอเสนอสนองประกอบพระคุณท่านทั้งหลายได้เข้ามาสู่ยังลานบุญลานธรรมนะครับ
งานบุญกฐินนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานของ
ขึ้นมาสู่ยังศาลาการเปรียญของเราตรงนี้นะครับมีกองอำนวยการนะครับกองโรงทานการมีบุญอยู่ด้านนี้นะครับณประตูบุญประตูสวรรค์เปิดต้อนรับบรรดาพุทธศาสนิกชนกันอยู่ด้านนี้นะครับขอเชิญเจริญศรัทธาได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้
พวกเรานะครับที่เตรียมมานะครับ ดูบรรยากาศครับพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ทางด้านผ้าไตร นะครับยังขาดนะครับยังขาดเจ้าภาพเจ้าของผ้าไตร
นี่คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ
นะครับยังให้ท่านได้บูชากันนะครับจับจองเป็นเจ้าของผ้าไตรไตรละ 1,000 บาทจะพ่อจ๋าแม่จ๋าขอเชิญเจริญศรัทธาเนาะเราเดินวนรอบโบสถ์นะครับเดินตัวเปล่ามันก็จะดูกระไรมาจับจองเป็นเจ้าของผ้าไตรเพียง 1,000 บาทพี่น้องจ๋าจะได้อานิสงส์อย่างเต็มเปี่ยม
นี่น่าจะเป็นไอศครีมครับแต่ยังไม่ได้มาครับนี่ยังไม่ได้มาตั้งนี่ครับ
หาบุญบารมีบุญญาราศีในการทอดกฐินนะครับเป็นบุญที่หาโอกาสทำได้ยากนะครับปีหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียวและก็จำกัดการจำกัดเวลาพี่น้องจ๋าเรามีโอกาสในวันนี้ได้มาร่วมสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีร่วมกันนับว่าเป็นโอกาสอันเป็นพิเศษแก่เรานะครับบุญที่เป็นพิเศษ
อันนี้ก็เป็นด้านเป็น น่าจะเป็นด้านข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆครับ อันนี้น่าจะได้หลายคลิปนะครับ นี่นะครับหน้านู้นเป็นอุโบสถครับอุโบสถ
เรามาทำบุญอันเป็นพิเศษอย่างนี้ย่อมได้รับอานิสงส์นั้นมากมายมหาศาลมาร่วมด้วยช่วยกันจตุปัจจัยทยธรรมทั้งหมดตรงนี้นะครับจากกองกฐินเราก็จะได้นำไปต่อบุญใหญ่อีกนะครับก็คือบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวันนี้เป็นวันที่งดงามที่สุดนะครับเพราะว่าเราเจอปีนี้เราก็
เป็นทอง นี่เป็นขนมหวานนะครับ ครับเดี๋ยวพาเดินชมเรื่อยๆครับ นี่อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นอะไรครับ
ปิดทองฝังลูกนิมิต
โอ้กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายขนมกุ้ยช่ายนะครับจ้าโอเคครับโอ้โห
ในงานถึงเรื่องเป็น
นี่ครับเยอะเลยครับนี่ครับ
เราก็จะได้จัดงาน
ของกินเราเยอะนะครับวันนี้ ฟรีครับนี่เป็นโรงทาน
รามของเรา
และงานกฐินของเรานะครับ
เชิญนี้ก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธาทุกคนทุกท่านบุญตรงนี้ไปได้ไหลต่อนะครับ
ครับเดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆวันนี้
ไหลต่อในการที่จะได้เตรียมการนะครับเตรียมงานของเรานะครับซึ่งตอนนี้พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็นะครับเหน็ดเหนื่อยกับการจัดงานเตรียมงานนะครับนะ
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับนี่คนก็จะเยอะอยู่ครับทางด้านล่างครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปครับเป็นด้านดูของกฐินข้างบนครับ
การจัดงานนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับเหนื่อยกันเป็นปีปีนะครับไม่ใช่ แค่ 2-3 วันหรือว่าแค่ช่วงนึงนะครับการที่จะจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตได้เนี่ย
นี่จะเป็นเวทีย่อมๆนะครับ
ผู้นำจิตใจต้องหนักแน่นแน่วแน่นะครับโดยเฉพาะพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็เป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่ท่านมีคุณงามความดี
เป็นด้าน
มีคุณสมบัติอันพิเศษเรียกว่ามีพรหมวิหารสี่
กองกฐิน
มีพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาท่านก็ได้จัดให้มีการบวชเนกขัมมะกันอยู่บ่อยๆนะครับจัดปริวาสจัดงานเกี่ยวกับบุญกับกุศล
ด้านนี้นี่ด้านในศาลาครับยังไม่ได้มีพิธีอะไรนะครับ
เป็นผู้ที่มีจิตใจอันหนักแน่นแน่วแน่นะครับในทางพระพุทธศาสนาสมควรที่เราท่านทั้งหลายจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนกองกุศลนะครับในการ
สวยงาม
นะครับทางด้านพระเดช หลวงพ่อครับ
ได้เราเดินดู รอบโรงทานนะครับ
ตรวจ1 2 3เปลี่ยนใหม่ดูมั่ง พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ ปัญญาวุฒินะครับเนาะ ท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาส วัดหนองบอนบุญญารามของเรานะครับใน
ทางด้านนี้ก็จะเป็น
ตรุษจีนที่จะถึงนี้ท่านก็จะได้จัดงานใหญ่งานผูกตัดหวายนะครับของวัดหนองบอนบุญญารามของเรานะครับบรรดาพุทธศาสนิกชนท่านทั้งหลายนะครับก็ต้องอาศัยริมฝีปากอันทรงเกียรติของบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับในกระจายข่าวบอกกันต่อๆกันไปเรื่อยนะครับใครจะมาจับจองเป็นเจ้าของโรงทานนะครับหรือว่าจะเป็นมีดตัดหวายของ
ขนมจีนนะครับ ของทางน่าจะเป็นของทางเจ้าภาพนะครับ ชิบไป นี่ขนมจีนนะครับ ไปครับ
งานนะครับก็มาจับจองกันได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นี่ก็มีกันนะครับมีป้ายติดอยู่กันทุกสถานที่ที่เป็นสี่แยกทางแยกต่างๆนะครับของวัดบางบอนบุญญารามของเรา ซื้อน้ำมานะจับจองเป็นเจ้าของมีดตัดหวาย
อันนี้จะเป็นหม้อใหญ่นะครับ เอาไปอ่ะไป
นะครับจับจองเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะครับแต่ละโลกแต่ละโลกนะ นะครับจับจองกันเป็นเจ้าของโรงทานนะครับตะโกกันมาได้นะครับตอนนี้ทางกองอำนวยการของเรานะครับยังรอสายทานสายศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายนะครับรอทางคณะกรรมการนายกทายิกาวิยาวัจกรของเรานะครับให้การบริการกันทางด้านหน้านี่นะครับประตูบุญประตูสวรรค์
ยกเลย นั่น เนี่ย
กองบุญกองกฐินนะครับรอให้ท่านได้มาต่อบุญต่อวาสนาบารมีกันนะครับก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอโมทนาสา
นู้นก็ลงทานเหมือนกันนะครับนี่คนเยอะมากเลยครับตรงเดี๋ยวเรายังไม่ได้เดินไปนะครับเดี๋ยวไว้ต่อคลิปที่2 เดี๋ยวก็เดินไปนะครับ
ธุนะครับนะ
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ก็มีทางด้านคุณสิริวัลบุญแก้วทำบุญมาอีก
นะครับ ก็ ภาพรัวนะครับ
1,350 บาทเอาสาธุนะครับคุณ
คนเยอะครับทางนู้นก็จะมีครับไปเดี๋ยวพาเดินดูทางนู้น
รัชนันบุญแก้วทำบุญมาอีก500 บาทเอาสาธุนะครับคุณนัชชาบุญแก้วทำบุญมา 500 บาทคุณสมใจ
นี่เริ่มสายคนก็เริ่มมาเยอะครับ นี่ครับ
สุดสวัสดิ์ทำบุญมาอีก500 บาทสาธุนะครับ คุณสุคนบุญแก้วทำมาอีก 1,000 บาทเอาสาธุอ่านให้แล้วนะครับแล้วก็ทางด้าน เมื่อสักครู่นะครับทางด้าน พี่น้องชาวมอญเนาะทำบุญมาอีก
ไปนี่เราจะเดินมา ตั้งแต่หัวนี้ไปครับ
500 บาทเอาสาธุนะครับคุณ ประภาสศรีสุข
ตอนนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูย่างนะครับ
620
นี่ครับ
สานะครับ
ข้าวกะเพราไข่ดาว
600 บาทเอาสาธุสาธุ
กะเพราไข่ดาวนี่ก็จะเป็น
คุณไพบูลย์นะครับ
ข้าวเหนียวหมูย่างนะครับนี่ครับ
ผู้ขำนะครับ
นี่นะครับเตา
500 บาทนะครับ
นี่กำลังย่างกันย่างกันสดๆเลยนะครับ
นั้นโมทนา
นี่ครับ
สาธุขอ
อนุโมทนานะครับ
ทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญความร่ำรวยความมั่งคั่งบริบูรณ์
สาธุด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ
อย่าเจ็บอย่าจนจะทำกว่าคนอย่าจนกว่าใครคิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมาปรารถนา
อันนี้อีกหนึ่งโรงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ
สาธุสาธุ
อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำครับ
ตอนนี้ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล
เป็นน้ำ ครับน้ำทางนี้ก็จะเป็นขนมจีน
กองอำนวยการของเรานะ
น้ำยาอีกหนึ่งร้านนะครับ
เชิญศรัทธาทุกคนทุกท่านนะครับเดินขึ้นมาบนศาลาการเปรียญ
ขนมจีนน้ำยานี่ อันนี้ขนมหวานกล้วยบดชีนะครับ
การบิดา
นี่เราก็มีกล้วยบดชีด้วย
ปัญญาวัฒกรของวัดของเราก็ยินดีต้อนรับ ขออัญเชิญขอเชิญเจริญศรัทธาทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอเสนอสนองพระของพระคุณท่านทั้งหลายที่รวมกันในศาลาการเปลี่ยนประตูบนประตูสวรรค์ยังเปิดรอสาธุ
นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น ไก่ป๊อป นะครับ ตอนนี้นู่นยังไม่ได้ทอดนะครับนี่กำลังเตรียมตัวนู่นครับมาครับ
บุญกันอยู่ด้านนี้นะครับก็ขอเชิญเจริญศรัทธานะครับมาร่วมด้วยช่วยกันละลานตะละน้อยกันว่าสร้างบุญไว้เถิดจะเกิดผล
นี่แล้วก็ คลิปนี้เราอยู่ที่ร้านขนมจีนนะครับ
บุญจะดลนำสุขไม่ทุกข์ไม่ร้อนพี่น้องจ๋านะสะสมเอาไว้ซึ่งทรัพย์ภายใน
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยบดชีหม้อใหญ่ๆเลยนะครับ
เป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ที่ไม่มีผู้ใดสามารถที่จะปล้นจี้หรือว่ามาแย่งชิง
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ
มาริบรอนไปได้นะครับต่อให้ผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่ามหากษัตริย์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ก็ไม่สามารถที่จะมาริบ
สวัสดีครับ